สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิวสกูชี่นะปกติน้องปรีย่ามีคนเดียวแต่ว่า
วันนี้เรา
เอิมพี่ออยเนี่ยเนี่ย ให้แบงค์ร้อยมาเพื่อจะที่สกูชี่นะก็เลยพี่ออยเราได้สกูชี่คือแล้วนะคะชื่อว่าพี่ออย
ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวสกุชชี่นะคะ เราจะมาดูการ slow นะคะ slow มากเลยค่ะ
นี่ค่ะเราใช่ใกล้ๆ
นี่นะคะ การ slow นะคะ slow มาก ต่อไปชิ้นที่สองเรา นี่นะคะเป็น
เป็นคัพเค้กค่ะ
คัพเค้กค่ะ
นุ่มๆนะจะไม่สโลบ กินก็หอมหอม
นุ่มมากเลยนะคะ
กินก็หอมมาก
ค่ะ ต่อไปชิ้นที่สามนะคะ เราจะเป็น เอ่อ เค้กช็อกโกแลตนะคะ มันจะแบบน่ากินมากเลยค่ะ
เอาถุงเอาถุงทิ้งซะเดี๋ยวจะทิ้ง
น่ากินมากนะคะ แต่ดูการ slow นะคะ
การสโลของเรานะคะ จะเป็นไอหน้าเป็นคลับเค้กอย่างนี้ค่ะ อันนี้คือของพี่ออยนะ เราจะบอกนะเดี๋ยวเราไปบอกราคาเพราะถ้าสมมติพี่ออยก็ขาย
ค่ะ
เราซื้อมาให้พี่ออยแล้วพี่ออยก็ขายต่อนะคะ ขายขายเพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยไปไปซื้อสกุชชี่อีกที
ค่ะ
ไปไปซื้อชิ้นใหญ่นะคะ ไปซื้อชิ้นใหญ่
ค่ะใช่ค่ะ ต่อไปชิ้นที่สี่
ชิ้นที่สี่นะคะ จะเป็นชิ้นนี้ค่ะ
นะคะ แล้วชิ้นที่ห้าล่ะคะชิ้นที่ห้าเป็น
นุ่มๆชิ้นที่ห้าจะเป็นนี่ค่ะ
ซาลาเปาค่ะ
ไม่ใช่ อันนี้คืออะไรนะ
ขนมจีบ
ไม่ใช่ เราจำไม่ได้นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะ
ส่วนส่วนส่วนชิ้นที่หกนะคะ
อันนี้สโลนิดนึงนะ มันชื่ออะไรก็ไม่รู้ เราจำไม่ค่อยได้ มันจะเป็นไม่ไม่จะให้ดูตำหนินะ เอิ่มของพี่ออยเนี่ยไม่มีตำหนิเลย เราบอกไว้ ไม่มีตำหนิเลย
ค่ะไม่ไม่มีตำหนิพอดีเก็บง่าย มากเลยค่ะ เก็บแบบ ไม่เล่นทุกๆวันเลยนะคะ
อันนี้คือกล่อง อันนี้คือกล่องของเราแต่ว่าเราให้พี่ออยไปแล้วนะคะ เพื่อเก็บสกุชชี่
ค่ะ
พี่ออยเราบอกว่าขอหน่อยได้ไหม ขอกล่องหน่อยได้ไหม เอิมพี่จะเก็บสกุชชี่ ถ้าพี่ไม่เก็บไปเนี่ย เรา
พี่พี่พี่ก็ไม่รู้ว่าจะเอาวางไว้ไหนนะคะ
เราเราก็เผื่อมีอะไรมาเอาไปแล้วพี่ออยจะไม่รู้นะคะ
นี่ค่ะสโลว์มากเลยค่ะ
งั้นเราไปบอกราคากันเลยค่ะ ราคาตัวแรกนะคะเจ้าแวนของเราก่อนเราก็ขายนะ อันนี้ราคาสิบห้าบาทค่ะ ต่อไป
อันนี้อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้ราคาสี่สิบบาทค่ะ
แล้วอันนี้ราคาราคายี่สิบหรือเปล่า
<laughs> อันนี้ราคาห้าสิบบาทค่ะ ขายแพงนิดนึงเพราะว่าอันนี้คือพี่ออยทั้งชอบเราก็ทั้งชอบเป็นโซล่าสีส้มเราชอบสีส้มนะคะ
แล้วอันนี้ราคาสิบบาทเหรอคะ
อันนี้รีวิวไปแล้วค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นชิ้นนี้ค่ะ ชิ้นนี้ราคาสี่สิบบาทเหมือนกันค่ะ
ส่วนชิ้นนี้สิบห้าบาทแน่นอนค่ะ
ชิ้นนี้นะคะก็สิบห้าบาทอีกแล้ว
ถูกต้องแล้วค่ะ โอ้โหดีมากเลยค่ะ
เออตำหนิตำหนิตำหนิคือหน้ามันลอกนะ เพิ่งซื้อมาเมื่อวานมีตำหนิและ เรายังไม่ได้ทำอะไรเราแค่บีบๆเล่นเบาๆเฉย
ส่วนส่วนอันนี้นะคะ ดูสิคะดูหน้า น่ากินมากเลยค่ะ ถ้าใครได้กินนะคะ
เลิศค่ะ
คง รสชาติคงดีมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะเพราะเราเคยซื้อเค้กเล็กๆอย่างนี้มาแล้วค่ะ มันจะเป็นซอสราดสีน้ำเงินเอ้ย สีชม เอ้ย สีช็อกโกแลตนะคะตรงนี้ ซอสราดนี่เหมือนมากแล้วเขาก็จะมีเชอร์รี่ตรงนี้ด้วย แล้วเขาก็จะมีใบไม้ตรงนี้
ส่วน
แต่ใบไม้นะคะ แต่ใบไม้ก็เป็นช็อกโกแลตนะ
ส่วนอันนี้นะคะกลิ่นเหมือนช็อกโกแลตเลยค่ะ
กินได้
ไม่เชื่อลองให้คุณปรีย่าดมนะคะ
อืมกลิ่นโอเคค่ะ เดี๋ยวเราลองดมกลิ่นนี้ก่อน กลิ่นนี้ยิ่งโอเคเลยค่ะ
กลิ่นนี้เหมือนสับปะรดหรือเปล่าอ่ะ เหมือนอะไร เหมือนอะไรคะ
กลิ่นนี้เหมือนแอปเปิ้ลนะคะ
เหมือนแอปเปิลใช่ไหมคะ
เป็นหน้านะ
กลิ่นนี้เหรอคะ
<laughs> กลิ่นนี้นะคะ กลิ่นขี้มือทั้งนั้นเลยค่ะ กลิ่นไม่มีเลย มีกลิ่นแต่ขี้มือ โอ้โห
นี่ค่ะกลิ่นอะไรหรือเปล่าลองให้ปรีย่าดม
เดี๋ยว อืม กินก็โอเค กินสาหร่ายค่ะ
ค่ะ ต่อไปนี้นะคะ เราก็จบการรีวิว
ยังยังไม่จบ
เอาเหรอคะ
นะคะ อุ้ย
นี่ค่ะ ตัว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 นี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้น่ารักไหมคะ น่ารักเหมือน
งั้นงั้นเราไปเอาซากุชิของเรามาให้ดูก่อนก่อน
เหมือนคนข้างๆเลยนะคะ ค่ะ อย่าลืม อย่าอย่าลืมติดตาม กดไลค์
ยัง
กดเพจ แล้วก็กดแชร์นะคะ
นี่ค่ะของเราค่ะมันจะเป็นในถุงนี้เลย
ค่ะ
เดี๋ยวเราขอหยิบทีละอันนะ
นี่นะคะ มันมีตุ๊กตาหมีน่ารักมากเพิ่งตัวละเท่าไหร่อะพี่อะ
ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบน่ารักเห็นไหมคะ
อ่ะอันนี้เราก็ขายในหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ เป็นตัวที่น่ารักมาก
ที่จริงที่จริงตัวนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แต่ว่าเราลดให้เยอะเหมือนกัน
ค่ะ
ของเรานะ
ถ้าถ้าใครอยาก
เหมือน
ถ้าใครอยากซื้อนะคะ โทรมา ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า หก แปด สี่ สี่หนึ่ง
ไม่ไม่ไม่
สองนะคะ
เราเรามีตัวนี้ค่ะ เรามีตัวนี้
โทรมาปุ๊บ อาจจะได้ของปั๊บเลยก็ได้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเรามีเบอร์โทรอยู่ค่ะ เบอร์โทรหายไปไหนนะ
เราเรามีเบอร์โทรอยู่นะคะ เราต้อง เราเราต้องโทรเบอร์โทรร้านนะคะ เผื่อจะได้ของค่ะ
เผื่อจะได้ของฟรีด้วย
แต่แต่ แต่อยากจะให้แชร์เพจนี้ กดติดตาม กดไลค์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพจนี้ด้วยนะคะ
เอิ่มคือคือเราเอิ่มอันนั้นหายไปแล้วนะ คือไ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 อ ไอดีไลน์ไอเบอร์โทรเนี่ยเดี๋ยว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 ไปดูคลิปต่อไปเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอาสมุดเนี่ยมาเขียนให้นะคะดูคลิป
ค่ะ
โอ้เอาขาออกไงคะคุณน้องออย นี่ค่ะของเราใจแบบว่าเหมือนเหมือนของพี่ออยแต่ใช่ไหมดูตรงนี้เป็นซอสสตรอเบอรี่แต่หน้าไม่เหมือนกัน
แต่แต่แต่ของปรีย่ามีตำหนิด้วยนะคะ
อันนี้มันจะเป็น ใช่ตำหนิตำหนิก็คือตรงนี้มันขาดนะคะ นี่คือซื้อนาน
ค่ะ
คือของพี่ออยไม่มีตำหนินะเพิ่งซื้อใหม่ๆนะ
เพิ่งเพิ่งเพิ่งซื้อ
ดูข้างล่างอันไหนขาวกว่าค่ะ
เมื่อเมื่อไม่นานนี้ค่ะ
ไม่มีตำหนิอันไหนสวยกว่าก็กดติดตามด้วยนะคะ ไอ ดีไลน์
กด กดติดตามไอ ไอ ดี ไลน์ เออศูนย์เก้าหนึ่งห้าหกแปดสี่สี่หนึ่งสองนะคะ อย่าลืมแอดมากันเยอะๆนะคะ
ใช่แต่ว่าคลิปต่อไปจะเป็นเบอร์โทรอื่นนะ อันนี้คือเบอร์โทรของพี่ออยสามารถโทรไป หาพี่ออยหรือว่าโทรมาหาเราก็ได้นะคะ
โทรโทรไปหรือทักแชทไปก็ได้นะคะ ได้หมดค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปซื้อสลามมา ซื้อกลีเซอรีนโบแรกมาทำสลามแล้วก็ สั่งสั่งสกุชชี่เยอะๆให้มาขายด้วยนะคะมีขาไก่ยักษ์ด้วยนะมีปังปองขึ้นมา
ค่ะ
มีอะไรเยอะแยะสโล
สโลเยอะมากนะคะ
แล้วเราจะ
สโลแบบ โอ้โหแบบน่ากินมากเลยอะค่ะ
อันนี้คือของแถมนะ ของแถมคือเป็นเจ้าชายเจ้าชายแสนสวยจะเป็นสติ๊กเกอร์นะ
เป็นเป็นสติกเกอร์ที่ ติดผนังได้นะคะ
ใช่ติดอะไรแต่ว่ายกเว้นเอ่มผนังขุดผนังเละๆเนี่ย แบบต้องต้องไปติดผนังแบบว่าไอ้
เรียบๆนะคะ
เรียบๆนะคะ ตรงนี้มันก็สามารถเป็นสกุชชี่ได้เหมือนกันนะคะตรงนี้มันจะนุ่มๆ
มันจะนุ่มๆมาก
แต่แต่ว่ามันจะไม่ใช่สกุชชี่นะมันจะเป็นอะไรก็ไม่รู้ มันจะนุ่มๆนะจะไม่สโลเลย
ค่ะ
ต่อไปนะคะของเรานะ
ต่อไป ชิ้นต่อไปนะคะ
จะเป็นเค้กตัวนี้ค่ะเอิ่มคือเชอรี่กับไอ้ส้มมันหายนะคะจะเป็นหน้าค่ะ
ไหนคะ เออ ตัวตัวตัวนี้มันก็ออกจะน่ารัก น่ากินมากนะคะ
ก็โทรมาเหมือนเดิมค่ะเบอร์โทรไหนก็ได้นะคะดูหน้าไหนสวยกว่าก็แชทมาด้วยนะแต่ว่าต้องจำไม่ได้นะตรงตรงนี้มันต้องมีส้ม และอีกตรงนี้มันต้องมีเชอร์รี่อีกนะคะ ตรงนี้มัน
ค่ะ
ตรงนี้มันต้องมีส้ม ตรงนี้มันต้องมีเชอร์รี่นะ
ส่วนส่วนนี้เป็นช็อกโกแลตนะคะ
อ่าใครจะ
ส่วนนี้เป็นช็อกโกแลตนะคะ ไม่มีตำหนิค่ะ
ไม่มีตำหนิเลย มันจะเป็นไอหัวใจตรงนี้แล้วมันก็จะมี
ส่วนส่วนของปีย่ามีตำหนินะคะ บอกตำหนิเขาไปสิ
ใช่ตำหนิก็คือ ตรงนี้มันหลุดตรงไหนตรงไหน ตรงนี้ตรงนี้มันหลุดมันเกือบขาด
ค่ะ
แล้วก็ไอ้ตรงนี้มันหลุดเราไม่ค่อยชอบนะ ซ้ำเดี๋ยวยังไม่หมดค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นอะไรเอ่ย
ต่อไปจะเป็นแมวค่ะ จะหน้าลอกนิดนึงส
แมว
slow ไม่หรือไม่ อันนี้คือไม่ slow นุ่มๆมาก slow นิดนึง ต่อไปจะเป็นแพนด้าบันค่ะ แพนด้าบันอาจจะหน้าลอกนิดนึง
ค่ะ
อันนี้คือของแถมนะ
แล้วตำหนิของแมวอยู่ไหนหรอ
ตำหนิของแมวเหรอ นี่ค่ะตำหนิของแมว
โอ
เย้อะมาก คือ
เยอะมากเลยนะคะ
เรา เดี๋ยวเราจะบอกว่าอันทำไมคือตำหนิมันเยอะ เอากล่องออกมาเอากล่องออกมา จะยืดขา นะคะ ก็คืออยู่นี่อยู่ห้องแอร์
ค่ะ
เพราะว่าเราเอาไปแช่ตู้เย็นเพื่อให้มันเนี่ย slow มาก มันก็สีลอกๆอย่างนี้เลยนะคะ
อ๋อค่ะ
เราแช่ไว้ทั้งวันทั้งคืน แค่คืนเดียวเนี่ย มันก็ slow ของ slow แล้วค่ะ
ส่วนส่วนส่วนตุ๊กตาหมีก็เริ่มจะโลดูสิคะ
ตุ๊กตาไม่ใช่สกุชชี่นะคะ เป็นแค่ตุ๊กตาเฉยๆค่ะ
<laughs> ตุ๊กตาซื้อได้นะคะ add ไลน์มาได้ค่ะ ศูนย์เก้าหนึ่งห้าหกแปดสี่สี่หนึ่งสอง นะคะ อย่าลืม add มากันเยอะๆนะ
ค่ะ แต่ว่าเราไม่มีเบอร์โทรดีกว่า เพราะว่าสมุดเบอร์โทรเนี่ย เอิมคือเราไม่มีกระดาษแล้วนะ
เดี๋ยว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 เบอร์โทรร้านเดี๋ยวจะติดต่อไปอีกครั้งนะคะ
คือเราเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะติดตั้งร้านเป็นเบอร์โทร แล้วก็ใครอยากซื้อสกุชชี่ก็ add ไลน์มา มันจะมีทั้งสองข้างมีเบอร์โทร แล้วก็จะเป็นร้านอะไรร้านสวอร้านสวาอะไรอย่างนี้
ค่ะ
แต่ว่าจะเป็นร้าน สุดน่ารักสกุชชี่ค่ะ ชิ้นใหญ่โต แต่ไม่ยาวขนาดนั้นนะคะ
ค่ะ
จะเป็นร้านสกุชชี่ที่ใหญ่โตมากของร้านพี่ออยกับน้องปีย่าค่ะ
ค่ะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็น เอ่อ น้องคิตตี้ ที่น่ารักมากเลยนะคะ เป็น น้องคิตตี้น่ารักเหมือนปิย่านะคะ ดูสิคะ
ใช่ค่ะ
น่ารักไหมคะ ถ้าถ้าน่ารัก
เอิมมันมันมีสองตัวนี้นะ เราก็ขาย
ใช่ค่ะ มันเป็นคู่แฝดกันนะคะ คู่รัก
จะเป็นพี่น้องกันนะ ราขายตัวละสองร้อยบาทนะ เพราะว่าเราชอบคิตตี้มาก เราเราไม่ค่อยชอบหมีเท่าไหร่นะ
หมีหมีก็น่ารักนะคะ แต่มันตัวใหญ่เกินไปค่ะ
ใช่ได้ถ้าซื้อคิตตี้สองอันก็รวมกันเป็นสี่ร้อยบาท
ค่ะ
สำหรับวันนี้คลิปนานคลิปนานมากแล้วนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะ